ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังเดินไปทำงานนะคะกำลัง จะเดินข้ามถนน เพิ่งจะออกมาจากบ้าน ถนนโล่งค่ะทุกคน วันเสาร์เนาะ วันนี้แดดออก ตอนเช้าฝนตกอยู่ มีเมฆเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้แดดออกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงได้ทั้งวันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปทำงานค่ะทุกคน วันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันเปิดเทอมเนาะ เด็กๆก็จะไปโรงเรียนนะคะ ส่วนวันนี้ พรุ่งนี้ ซาลอนอาจจะยุ่งมาก เพราะว่าค่ะ เด็กๆมาตัดผมเนาะ ที่ไหนน้ำท่วมบ้างคะ เมืองไทย ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ภาคเหนือ พายุเข้าเนาะ อุบลราชธานี ที่ดูข่าวเนาะ แม่น้ำมูล ล้นตลิ่งเนาะ โอ้ขอให้ปลอดภัยนะคะ เจอประสบ อุทกภัยทุกปีเลยเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือเนาะมีภูเขาเยอะ วันนี้เราไม่ข้ามไฟแดงเราจะไปข้าม เกาะเนาะ โอเคไปทางนี้เนาะ เมื่อวานเราเดินฝั่งโน้นนะทุกคนนะ ฝั่งที่มีร้านค้าเนาะ เราเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ก็เดินได้แต่ว่าเราไปข้ามที่เกาะเล็กอะ แต่จะให้ปลอดภัยที่สุดก็ข้ามไฟแดงดีกว่าเนาะ แต่คิดว่าวันนี้คงไม่มีรถเยอะเท่าไหร่ อันนี้ป้ายรถเมล์ค่ะทุกคน มีรถเมล์ผ่านตรงนี้นะ สี่สายด้วยกัน ไปในเมืองก็ได้ค่ะ ต้นพาล์มค่ะทุกคน ตอนเย็นนะจะมีนกนะ นกกระจอกนะ เข้ารังนะ เขานอนที่นี่นะ ร้องเจี๊ยวเจ๊า เสียงดัง ดูหน้าตากล้องค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่เดินมาด้วยกัน ใครเดินมาด้วยขอบคุณมาก ใครเดินมาจนสุดก็ขอบคุณ ใครเดินมาแป๊บเดียวก็ขอบคุณ เมื่อเช้าฝนตกอยู่นะ แต่ว่ามันก็หยุด ก็เลยโชคดี เขาเจ้าเอาหมามาย่างพี่น้อง Hi.
พี่น้องจ้า เบิ่งเมฆ เมฆค่อนข้างเยอะอยู่เด้ มันอาจสิเปลี่ยนแปลงแบบว่า เดี๋ยวฝนก็อาจจะมีตก ตกเป็นบางครั้ง หยุดเป็นบางครั้งอะไรแบบนี้เนาะ เมฆก็เป็นก้อนๆ แต่ก็กระจายไปทั่วท้องฟ้านู่น ถ้ามันก่อตัวเข้าหากันเนี่ย ลมพัดไปหากันเนี่ย มันก็จะมีฝนร่วงลงมาเนาะ นี่ค่ะ ตรงเกาะตรงเนี้ยที่เราจะเดินข้ามเนาะ เกาะไอแลนด์ สำหรับให้คนข้าม แต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับทางม้าลายแล้วก็ <coughs> ที่ไฟแดงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีรถ รถมานั่น ไม่เป็นไร ค่อยข้าม โอเค นะคะ ไม่มีรถ ดีจังไม่มีรถเห็นไหม เพราะว่าวันหยุดก็เป็นอย่างนี้แหละ รถเมล์ ตรงนี้นะพี่น้องนะ เข้าไปข้างในเนี่ยเป็นป่าสงวนนะคะ สำหรับเดินออกกำลังกาย เราเคยไปมาแล้ว รถเมล์สาย 76 เนี่ย ผ่านเส้นทางบ้านเราแล้วก็ไปในซิตี้ค่ะทุกคน ไปซิตี้ก็ได้ ไปกรีนแอนด์อีสก็ได้ ไปซื้อของ ทุกคนมาถึงแล้วนะ นี่ค่ะทางที่จอดรถ มีรถเยอะเยอะพอสมควรเนาะ สำหรับวันเสาร์ แต่เป็นช่วง school holiday ช่วงบ่ายนั่นแหละค่ะถึงจะมี ลูกค้ามาเยอะ วันนี้วันพรุ่งนี้อาจจะยุ่งกว่าวันนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์วันสุดท้าย เขาเจ้าทยอยมาพี่น้อง ที่นี่จิมก็มีนะทุกคน ตรงนี้เป็นจิมนะ ถ้าใครจะมาออกกำลังกายนะ เสียอาทิตย์ละประมาณ50 ดอลนี่แหละ มีหลายอย่าง อุปกรณ์หลายอย่าง เราไม่มีเวลาหรอก ไม่มีเวลา ไม่มีเงินด้วย ตรงนี้เป็น เสริมสวย สปาคลินิก เป็นร้านฟันนะทุกคน ร้านทำฟัน ร้านขนมปัง ด้านนู้นก็ร้านอาหารเนี่ย coffee shop คาเฟ่ทางนู้น อันนี้ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะทุกคนนะ Street Mall เข้าไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปทำงานก่อนนะพี่น้องจ้า มาถึงแล้ว โอ้ ย่างมากับฟังเพลงมานำพี่น้อง ฟังเพลงของพี่พั่ว พี่พั่วร้องไว้ให้ฟัง โอ้ มาฮอดแล้ว โอ้ เพื่อนยังไม่ได้เปิดร้าน เดี๋ยวไป โอ้ เพื่อนมาถึงก่อนนะ เออ Good morning. อาลีกับซันนี่ คุณผู้ชม มาฮอดแล้ว อ๋อ จัดโต๊ะก่อนนะ